สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีข่าวมาตื่นเต้นอีกแล้วนะคะ เมื่อ3วันก่อนยังตื่นเต้นไม่พอค่ะ Pi Network มีอะไรที่ตื่นเต้นกว่านี้ค่ะ วันนี้นะคะ ตื่นเช้ามาเปิดมาเจอ โอ้โห สุขสันต์เลยนะคะ เขาบอกว่าสวัสดี สุขสันต์วัน Pi Today จากดรนิโคลัสคอคอริสค่ะ ประกาศรายละเอียดเกี่ยวกับ Pi Pay นะคะ Pi Pay เป็นระบบการชำระเงินระดับโลกที่ใช้ Pi Coin อันแรกเลยนะคะช้อปปิ้งออนไลน์และออฟไลน์ทั่วโลกค่ะ อันที่2นะคะชำระบิลค่าน้ำค่าไฟค่ะ อันที่3โอนเงินระหว่างประเทศโดยไม่เสียค่าธรรมเนียมค่ะ สุดยอดไหมคะเพื่อนๆ แล้วก็อะไรอีก Pi Pay จะเปิดตัวในวันที่ 15 กรกฎาคม 2025 นี้ค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ ตื่นเต้นค่ะ ร้านค้ากว่าแสนแห่งพร้อมรับ Pi Coin ผ่าน Pi Pay แล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวดิฉันจะอ่านต่อนะคะ คุณพร้อมที่จะใช้ Pi Pay หรือยังในชีวิตประจำวันของคุณเขาถามมาอย่างนี้นะคะ ในวันที่ 15 กรกฎาคม 2025 มาถึงแล้วนะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ผู้ใช้มากกว่า 1 ล้านคนลงทะเบียนใช้นะคะ ภายใน 24 ชั่วโมง ธุรกรรม Pi Pay มีมูลค่าถึง 10 ล้านภายใน 1 ชั่วโมงแรกค่ะเพื่อนๆคะ Pi Coin กลายเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่ได้รับความนิยมที่มากที่สุดในโลกแซงหน้าบิตคอยน์และอีเธเรียมไปเลยค่ะ สุดยอดไหมคะเพื่อนๆ ดรนิโคลัส คอคาลิสเพิ่งประกาศไปว่า Pi Network ได้ปฏิวัติระบบการเงินนะคะ การชำระเงินทั่วโลกนะคะ ข่าวดีเราจะเปิดตัว Pi Bank เพื่อบริการทางการเงินที่ครบวงจรค่ะ นักบุกเบิกต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Pi Bank หรือยัง มาดูกันต่อค่ะ ดรนิโคลัส คอคาลิสเพิ่งประกาศรายละเอียดไปว่า Pi Bank จะเป็นธนาคารดิจิทัลแห่งแรกที่ใช้ Pi Coin เป็นสกุลเงินหลักนะคะ แล้วก็งานบริการของ Pi Bank คือเงินฝากและออมทรัพย์ที่มีอัตราดอกเบี้ย 5% ต่อปีเลยค่ะ สินเชื่อที่มีอัตราดอกเบี้ย 2% ต่อปี แล้วก็การลงทุนในสินทรัพย์และหุ้นสกุลเงินดิจิทัล แล้วก็ประกันชีวิตและทรัพย์สินด้วยค่ะ แล้วก็ผู้ใช้ Pi Pay กว่า 500,000 คนได้ลงทะเบียนเพื่อเป็นลูกค้า Pi Bank เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ คุณอยากเป็นลูกค้ารายแรกของ Pi Bank ไหมคะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เขาว่าอย่างนี้ค่ะ วันที่ 1 สิงหาคม 2025 มาถึง มันยังไม่ถึงแต่มันใกล้แล้วนะคะเพื่อนๆ นักบุกเบิกจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ Pi Bank จะเปิดตัวอย่างสมบูรณ์ ลูกค้ามากกว่า 2 ล้านคนลงทะเบียนกันนะคะ ลงทะเบียนกับ Pi Bank ภายใน 24 ชั่วโมงแรก สินทรัพย์รวมของ Pi Bank สูงถึง โอ้โห ศูนย์เต็มเลย เดี๋ยวฉันนับก่อนนะคะ หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน 500,000แสนแสนล้านล้านล้านเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ มันเยอะมากเลยค่ะ Pi Bank กลายเป็นธนาคารดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดในโลกแซงหน้าธนาคารแบบดั้งเดิมเลยค่ะเพื่อนๆ ดรนิโคลัส คอคาลิสประกาศนะคะว่า Pi Network ได้ปฏิวัติระบบการเงินโลกแล้วนะคะเพื่อนๆ Pi Coin จะกลายเป็นสกุลเงินอย่างเป็นทางการใน 10 ประเทศ ปี 2026 ค่ะเพื่อนๆ คุณพร้อมหรือยังที่จะให้ Pi Coin กลายเป็นสกุลเงินอย่างเป็นทางการค่ะ วันนี้นักบุกเบิกจงขุดและถือเหรียญพายไว้ให้มั่นนะคะ ที่มา Pioneer Pi Bank Pi Pay PI Tango Thailand 28 นะคะ 2025 นะคะ และดิฉันขอเสริมนิดนึง ในเมื่อพายขุดฟรีไม่ได้ลงทุนแม้แต่บาทเดียว โหลดที่ Play Store ทำไมเพื่อนๆ ถึงไม่ทำกันคะ ไม่รีบขุดกันคะ เดี๋ยวถึงวันนั้นแล้วมันหมดแล้วนะคะ จะหาว่าดิฉันไม่บอกนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันมาส่งข่าวเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ